อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่ถนนคนเดินเวียดนามทาวน์อุดรธานีครับ มากันแหละ เราก็มี ทุกวันเสาร์อาทิตย์ วันนี้ก็มีกาแฟเวียดนาม บริการแล้วก็ของกินของทานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ที่นี่นะครับเป็นถนน เวียดนามทาวน์หรืออาหารเช้า ของเวียดนามอุดรธานีครับเปิดใหม่สดสดซิงซิง นี้ อันนี้ต้นตำรับครับ นี้ อะไรเอ่ย
หวานแบวค่ะ
เนี่ยถ้า
อันนี้หวานแบวค่ะ
มาที่นี่ต้องทานนะครับนี่เหมือนเป็น
ก็จะมีนี้เป็นเมี่ยงสด
มีเมี่ยงสดด้วยเนี่ยของแท้เลยครับ
อันนี้ข้าวปุ้นทรงเครื่องนะคะ
ถนนนี้ชื่อถนนอะไรครับ
อ่าสัมภาษณ์คนนี้
เวียดนามทาวน์อุดรนะครับ
จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ๋อครับผม มาถนน เวียดนามทาวน์ได้กินลอดช่องสิงคโปร์ครับโอ้
ไม่ทานลอดช่องร้านนี้ไม่ถึงเวียดนามทาวน์ค่ะ
ถูกต้องเลยครับผม ต้องมาให้ได้
ใช่ต้องมาให้ได้อร่อยทุกอย่างค่ะอยู่นี่
นี่ครับร้านนี้ขนมเบื้อง ถนนเวียดนามอุดรนะครับ ต้องมาทานให้ได้ ทำสดสดร้อนๆทุกวัน เสาร์อาทิตย์เท่านั้นที่จะได้กิน หากินไม่ได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ทีมน้องๆของเรานะครับ
กินคำใหญ่ซะด้วย
อร่อยไหมจ๊ะ ดูงอนหลายงอนหลาย ก็หลากหลายไปด้วย ปอเปี๊ยะ สวัสดีครับ หมูยอนะครับ อันนี้ไข่อะไรครับป้า ไข่ตัวไข่เวียดนามโอ้หากินยากนะครับต้องมาที่นี่เลย นี่เราโอ้นี่ก็มีอาหารหลากหลายนะครับถ้ามาที่นี่ นี่ก็มีทุกอย่างนะครับ ของกินน่ากินน่าทานทั้งหมดเลยครับ นี่ก็เป็น โอ้นี่เหมือน ข้าวต้มมัดห่อใหญ่เลยครับ ที่นี่ก็เป็น สมาคมชาวเวียดนามนะครับมีสถานที่ครับ ครับสวัสดีครับ มีทุกอย่างครับนี่ก็เป็นหอยนะครับหอย มีหอย ที่ขนมจีนแกงปู โอ้ไม่มีหาทานได้ง่ายๆนะครับเนี่ย ต้องมาที่นี่เท่านั้นเสาร์อาทิตย์ ตอนเช้า อันนี้ก็เป็น หมู กรอบ อร่อยครับเจ้านี้อร่อยมาก เป็นบรรยากาศของยามเช้านะครับ ถนนเวียดนามทาวน์ นะครับ ครับ อันนี้ก็แคบหมูครับ แคบหมู นี่เลยร้อนๆใหม่ๆสดๆทุกวันนะครับ
จ้า เสาร์อาทิตย์ค่ะเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ
ไม่มาเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ทานนะครับเนี่ย
ขอบพระทัยค่ะ ใช่ค่ะ
นี่อะไรครับ
โดยค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
ได้เครื่องค่ะ
นี่แหละครับ ของกินทุกอย่างรวมที่นี่หมดแล้ว ถนนนี้เท่านั้น
โอเค
ขนมปังนะครับ สดๆทุกวัน นี่แหละครับ คือถนนคนเดินหรือถนนเวียดนามทาวน์นะครับ ที่ อุดรธานีนะครับ ถ้าทุกท่านมา เที่ยวอุดรนะครับ อย่าลืมนะครับ เสาร์อาทิตย์ช่วงเช้านะครับ ก็เริ่ม ประมาณ9โมงนะครับ จนถึงเที่ยง ของทานอย่างที่เราเห็นนะครับ เต็มไปหมด น่าทานทั้งนั้นเลย เหมือนได้ไปเวียดนามเลยครับตอนนี้ ครับ